สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแสงดาวสำราญสุข และคณะคุณครูสกลระดับอำเภอวิเศษชัยชาญ มาสอนวิชาศาสนาและหน้าที่พลเมือง รหัสสค21002ระดับม.ต้นค่ะ ในบทที่ 2 เรื่องหน้าที่พลเมืองค่ะ
ครับวันนี้นะครับเรามาพบกันในหัวข้อที่ 1 บทที่ 1 ความเป็นมาหลักการและเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย รัฐธรรมนูญหมายถึงกฎหมายสูงสุดในการจัดการปกครองของรัฐ ถ้าแปลตามคำจะหมายถึงการปกครองของรัฐอย่างถูกต้องเป็นธรรม หลวงประดิษฐ์มนูญธรรม ดร.ปรีดี พนมยงค์ได้อธิบายว่ากฎหมายธรรมนูญการปกครองแผ่นดินเป็นกฎหมายที่บัญญัติถึงระเบียบแห่งอำนาจสูงสุดในแผ่นดินทั้งหลาย และวิธีการดำเนินการทั่วไปแห่งอำนาจสูงสุดในประเทศ ศาสตราจารย์หยุดแสงอุทัยท่านอธิบายว่ากฎหมายที่กำหนดระเบียบแห่งอำนาจสูงสุดในรัฐ และความสัมพันธ์ระหว่างอำนาจเหล่านี้ต่อกันและกัน เรามาดูความเป็นมาของรัฐธรรมนูญนะครับ ประเทศไทยเริ่มใช้รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศเมื่อเกิดการปฏิวัติโดยคณะราษฎรเพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขที่อยู่ใต้รัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2475 ในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 แห่งราชวงศ์จักรี พระราชหัตถเลขาสละราชสมบัติมีข้อความถือเป็นหลักการสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยว่าข้าพเจ้าเต็มใจที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิมให้แก่ราษฎรโดยทั่วไปแต่ข้าพเจ้าไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้าให้แก่ผู้ใดคณะใดหรือโดยเฉพาะเพื่อใช้อำนาจนั้นโดยสิทธิขาดและโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของประชาราษฎรนับแต่ปีพ.ศ. 2475 เป็นต้นมา พ.ศ. 2560 ประเทศ ต่อมาเรามาดูหลักการและเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ มีด้วยกัน2หัวข้อด้วยกัน ข้อแรกคือข้อ1เป็นหลักประกันในเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชน ซึ่งผู้ปกครองจะละเมิดไม่ได้ ข้อที่2เป็นบัญญัติที่กล่าวถึงขอบเขตอำนาจหน้าที่ ของผู้ปกครองและป้องกันมิให้ผู้ปกครอง ใช้อำนาจตามอำเภอใจ นะครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 สรุปสาระสำคัญได้ดังนี้ ข้อที่ 1 คุ้มครองส่งเสริมขยายสิทธิ และเสรีภาพของประชาชนอย่างเต็มที่ ข้อที่ 2 ลดการผูกขาดอำนาจรัฐและการเพิ่มอำนาจประชาชน ข้อที่ 3 การเมืองมีความโปร่งใส มีคุณธรรมและจริยธรรม ข้อที่ 4 ทำให้องค์กรตรวจสอบมีความอิสระเข้มแข็ง และทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เรามาดูในบทต่อไปนะครับ บทที่ 2 คือโครงสร้างและสาระสำคัญของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย นะครับ บทนี้นะครับก็จะสรุปโครงสร้างไว้คร่าวๆด้วยกัน เป็น 6 ข้อนะครับ ข้อแรก บัญญัติไว้นะครับ ก็คือ 1 ประมุขแห่งรัฐนะครับ ส่วนนี้จะระบุถึง องค์พระมหากษัตริย์และพระราชอำนาจของพระองค์ การแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการ การสืบสันตติวงศ์ข้อที่ 2 ระบอบการปกครองส่วนนี้ระบุรูปแบบของรัฐและลักษณะการปกครองไว้ กล่าวคือประเทศไทยเป็นรัฐเดี่ยวนะครับ และมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข 3 สิทธิเสรีภาพความเสมอภาคและหน้าที่ ส่วนนี้รัฐธรรมนูญระบุไว้โดยในส่วนของสิทธิ เช่น สิทธิในการศึกษา สิทธิในการรักษาพยาบาล ความเสมอภาค เช่น การไม่เลือกปฏิบัติอันเนื่องมาจากเชื้อชาติ สีผิวรายได้และสภาพร่างกายเป็นต้น หน้าที่ ประชาชนมีหน้าที่ต้องไปเลือกตั้ง มีหน้าที่ต้องเสียภาษี และมีหน้าที่ต้องรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นต้นนะครับ 4 แนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐ ส่วนนี้จะระบุแนวนโยบายที่จะทำให้ประเทศไทย มีความมั่นคง มีความเจริญเติบโต มีสันติสุข และประชาชน มีมาตรฐานการครองชีพ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี เช่นการรักษาธรรมชาติ การสร้างความเข้มแข็งของชุมชน การกระจายรายได้ที่เป็นธรรมเป็นต้น ข้อที่ 5 นะครับอำนาจอธิปไตย ส่วนนี้จะกำหนดถึงสถาบัน ที่ใช้อำนาจอธิปไตยได้แก่ฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติ และฝ่ายตุลาการ รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันทั้ง3สถาบัน ข้อที่ 6 การตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐส่วนนี้นะครับ ระบุถึงกลไกที่ ใช้สำหรับการตรวจสอบการทำงานของรัฐนะครับ เพื่อให้เกิดความโปร่งใสมีความบริสุทธิ์ยุติธรรม เช่นศาลรัฐธรรมนูญคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับ และ คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ เป็นต้น นะครับ แห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560 นะครับ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เป็นผู้สนองรับราชโองการนะครับ มีทั้งหมด 16 หมวด 1 บทเฉพาะกาล รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยมีทั้งหมด 279 มาตรานะครับ แต่เราจะ ให้ดูถึงหมวด ในแต่ละหมวดว่ามีอะไรบ้างนะครับ หมวดที่ 1 บททั่วไป บทที่ 2 บทพระมหากษัตริย์ บทที่ 3 สิทธิเสรีภาพของปวงชนชาวไทย บทที่ 4 หน้าที่ของปวงชนชาวไทย บทที่ 5 หน้าที่ของรัฐ บทที่ 6 แนวนโยบายแห่งรัฐ บทที่ 7 รัฐสภา บทที่ 8 คณะรัฐมนตรี บทที่ 9 การขัดกันแห่งผลประโยชน์ หมวดที่ 10 ศาล หมวดที่ 11 ศาลรัฐธรรมนูญ หมวดที่ 12 องค์กรอิสระ หมวดที่ 13 องค์กรอัยการ หมวดที่ 14 การปกครองส่วนท้องถิ่น หมวดที่ 15 การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ หมวดที่ 16 การปฏิรูปประเทศนะครับ บทเฉพาะกาล เรามาดูในส่วนของบทที่ 3 นะครับ จุดเด่นของรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวกับสิทธิและเสรีภาพของประชาชนนะครับ ก็จะมีดังนี้ 1. บุคคลเสมอกันในกฎหมาย สิทธิเสรีภาพในชีวิตและร่างกาย เสรีภาพในการถือศาสนา สิทธิส่วนบุคคล เสรีภาพสื่อมวลชน เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น สิทธิผู้บริโภค เสรีภาพในการติดต่อสื่อสาร เสรีภาพในเคหสถาน สิทธิในทรัพย์สินและการสืบมรดก เสรีภาพในการประกอบวิชาชีพ เสรีภาพในการเดินทางและ เลือกถิ่นที่อยู่ สิทธิของบุคคลและชุมชนนะครับ สิทธิการรับบริการสาธารณสุข เสรีภาพในการชุมนุม เสรีภาพในการ ร่วมกันเป็นสมาคมนะครับ เรามาดู ในส่วนของหน้าที่ของประชาชนชาวไทยนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 10 ข้อ 1. พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข 2. การป้องกันประเทศพิทักษ์รักษาเกียรติภูมิ ผลประโยชน์ของชาติและ สาธารณสมบัติแห่งแผ่นดิน รวมทั้ง ให้ความร่วมมือในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ข้อที่ 3 ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ข้อที่ 4 เข้ารับการฝึกอบรมในการศึกษาภาคบังคับ ข้อที่ 5 รับราชการทหาร ข้อที่ 6 นะครับเคารพและไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพ ข้อที่ 7 ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง หรือลงประชามติอย่างเป็นอิสระ ข้อที่ 8 ร่วมมือและสนับสนุนการอนุรักษ์และคุ้มครองสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติ ข้อที่ 9 เสียภาษี ตาม กฎหมายบัญญัตินะครับ ข้อที่ 10 ไม่ร่วมมือหรือสนับสนุนการทุจริตและการประพฤติมิชอบทุกรูปแบบ
หลักการสำคัญของประชาธิปไตยและคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสามัคคีปรองดอง เรามาดูความหมายและความสำคัญของประชาธิปไตยนะคะ ประชาธิปไตย เป็นรูปแบบได้ทั้งการปกครองและวิถีการดำเนินชีวิต ที่ยึดหลักของความเสมอภาค เสรีภาพ และศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ การปกครองระบอบประชาธิปไตย ถือว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน และอำนาจอธิปไตยต้องมาจากประชาชน ในระบอบประชาธิปไตยหมายถึง ระบอบการปกครองที่อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพโดยอาศัยหลักการของการแบ่งแยกอำนาจ และหลักการที่ว่าด้วยความถูกต้องแห่งกฎหมาย ผู้ปกครองประเทศที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน เป็นเพียงตัวแทนที่ได้รับมอบอำนาจ ให้ใช้อำนาจอธิปไตยแทนประชาชน หลักการสำคัญของระบอบประชาธิปไตย มีด้วยกันทั้งหมด 8 ข้อนะคะ 1. หลักอำนาจอธิปไตย 2. หลักสิทธิเสรีภาพ 3. หลักความเสมอภาค 4. หลักนิติรัฐและหลักนิติธรรม 5. หลักการเสียงข้างมาก 6. หลักเหตุผล 7. หลักประนีประนอม 8. หลักการยอมรับความเห็นต่าง ในส่วนของค่านิยมพื้นฐานในการอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์นะคะ มีทั้งหมด 12 ประการ 1. มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ 2. ซื่อสัตย์เสียสละอดทน 3. กตัญญูต่อพ่อแม่ผู้ปกครองครูบาอาจารย์ 4. ใฝ่หาความรู้หมั่นศึกษาเล่าเรียน ทั้งทางตรงและทางอ้อม 5. รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยอันงดงาม 6. มีศีลธรรม รักษาความสัตย์ หวังดีต่อผู้อื่น เผื่อแผ่และแบ่งปัน 7. เข้าใจเรียนรู้การเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ถูกต้อง 8. มีระเบียบวินัย เคารพกฎหมาย ผู้น้อยเคารพผู้ใหญ่ 9. มีสติรู้ตัว รู้คิด รู้ธรรม รู้ปฏิบัติ ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช 10. รู้จักดำรงตนอยู่โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รู้จักอดออม ไว้ใช้ในยามจำเป็น มีไว้พอกินพอใช้ ถ้าเหลือก็แจกจ่าย จำหน่าย และขยายกิจการ เมื่อมีความพร้อม โดยมีภูมิคุ้มกันที่ดี 11 มีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจฝ่ายต่ำหรือกิเลส มีความละอาย เกรงกลัวต่อบาปตามหลักของศาสนา 12 คำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมและประเทศชาติมากกว่าผลประโยชน์ของตนเอง
บทเรียนที่ 4 พัฒนาการทางการเมือง และการอยู่ร่วมกันในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เรื่องที่ 1 พัฒนาการทางการปฏิรูปทางการเมือง เพื่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สถานการณ์ความแตกต่างทางความคิดที่เกิดขึ้น หลังจากรัฐประหารพุทธศักราช 2549 จึงเป็นโอกาสอันดีของผู้คนในยุคสมัยนี้ ที่จะอยู่ร่วมกัน หาคำตอบและทางออกของเหตุการณ์ว่า เราจะอยู่ร่วมกันหาทางออกของเหตุการณ์ด้วยสันติวิธี หรือด้วยความรุนแรง ซึ่งเราทุกคนในเวลานี้ล้วนมีส่วนร่วมในการหาคำตอบและทางออกด้วยกันทุกคน
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในหัวข้อในบทที่ 4 นะคะ เรื่องที่ 2 ค่ะ การมีส่วนร่วมทางการเมือง และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีอยู่ด้วยกัน 5 ประการนะคะ การปกครองระบอบประชาธิปไตย มีหลักพื้นฐานสำคัญ 5 ประการคือ 1. หลักการอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน 2. หลักเสรีภาพ 3. หลักความเสมอภาค 4. หลักการปกครองโดยกฎหมาย หรือหลักนิติธรรม 5. หลักการเสียงข้างมากควบคู่ไปกับการเคารพสิทธิของเสียงข้างน้อยนะคะ จะมีเนื้อหาย่อยๆ ดังนี้ค่ะ 1. หลักอำนาจประชาธิปไตยเป็นของปวงชนหมายถึงอำนาจที่แสดงความเป็นประชาธิปไตย ความเป็นอิสระไม่ขึ้นต่อใครหรือต้องเชื่อฟังคำสั่งผู้บังคับบัญชาของผู้ใดที่เหนือตนโดยปราศจากความยินยอมของตน ต่อไปนะคะ หลักที่ 2 คือหลักเสรีภาพ หลักเสรีภาพคือหลักการสำคัญในระบอบประชาธิปไตย หมายถึงสิทธิความเป็นอิสระในการกระทำของบุคคล โดยไม่ถูกบังคับหรือจำกัดผู้อื่นหรือรัฐภายในขอบเขตที่กำหนด และไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นนะคะ ต่อไปหลักที่ 3 คือหลักความเสมอภาค ความเสมอภาคนั้น เป็นหลักการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของบุคคล ให้มีความเสมอภาคกันโดยกฎหมายและได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายอย่างเท่าเทียมกัน ต่อไปนะคะ หลักที่ 4 หลักที่ 4 คือ หลัก การปกครองโดยกฎหมายหรือหลักนิติธรรม หมายถึงการปกครองประเทศด้วยกฎหมายที่ชัดเจนและเป็นธรรม โดยที่ทุกคนรวมถึงรัฐเองต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย ไม่สามารถใช้อำนาจตามอำเภอใจได้ หลักการนี้เน้นย้ำถึงความเสมอภาคต่อหน้ากฎหมาย การเคารพสิทธิมนุษยชน และการมีกระบวนการยุติธรรมที่โปร่งใสนะคะ ต่อไปหลักสุดท้ายคือหลักที่ 5 ค่ะ หลักที่ 5 คือ หลักการเสียงข้างมาก ควรไปควบคู่กับการเคารพในสิทธิของเสียงข้างน้อย เพื่อให้เกิดการปกครอง แบบประชาธิปไตยที่ยุติธรรมและเป็นธรรมนะคะค่ะ
บทที่ 5 สิทธิมนุษยชน เรื่องที่ 1 กำเนิดและหลักสิทธิมนุษยชน สิทธิมนุษยชนคืออะไร ความหมายของสิทธิมนุษยชน หมายถึงสิทธิต่างๆที่แสดงคุณค่าแห่งความเป็นมนุษย์ หากสิทธิมนุษยชน หมายถึงสิทธิต่างๆที่แสดงถึงคุณค่าความเป็นมนุษย์ แล้วแต่ในสภาพข้อเท็จจริงทางสังคม มนุษย์กลับไม่ได้รับสิทธิ หรือการปฏิบัติที่แสดงถึงคุณค่าความเป็นมนุษย์ จึงเกิดการพัฒนา ในเรื่องสิทธิมนุษยชนขึ้น เรื่องที่ 2 การคุ้มครองตนเอง และผู้อื่นตามหลักสิทธิมนุษยชน หลักการพื้นฐานในเรื่องสิทธิมนุษยชนมีดังนี้ 1. สิทธิมนุษยชนเป็นสิทธิตามธรรมชาติที่มีมาตั้งแต่เกิด 2. สิทธิมนุษยชนเป็นสิทธิ ซึ่งเสมอกันของมนุษย์ทุกคน 3. สิทธิมนุษยชนเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ไม่อาจโอนให้แก่กันได้ 4. สิทธิมนุษยชนเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ไม่อาจแบ่งแยกได้ เสรีภาพที่มนุษย์ทุกคนต้องได้รับ เพื่อให้ได้รับสิทธิต่างๆตามหลักการพื้นฐานของสิทธิมนุษยชนคือ 1. เสรีภาพในการแสดงออก 2. เสรีภาพในความเชื่อ 3. เสรีภาพจากความหวาดกลัวและอิสรภาพที่พึงปรารถนา บทที่ 6 การมีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต การมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตให้หมดไปมาตรการดังกล่าว พร้อมสรุปได้ดังนี้ 1. วิธีสร้างความตระหนัก ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการต่อต้านการทุจริต 2. สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับประชาชน และหน่วยงานเครือข่าย เกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต 3. การกระตุ้นจิตสำนึกการมีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต วิธีสร้างความตระหนักให้ประชาชน มีส่วนร่วมในการต่อต้านการทุจริต 1. ปลูกจิตสำนึกค่านิยม คุณธรรมจริยธรรมและสร้างวินัยแก่ทุกภาคส่วน โดยการส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมการปฏิบัติตามหลักคุณธรรมจริยธรรมและวินัย ใช้การศึกษาเป็นเครื่องมือในการป้องกันเสริมสร้างความรู้ ทักษะทัศนคติปลูกฝัง จิตสำนึกให้นักเรียนนักศึกษาเยาวชนและประชาชนอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งผลักดันค่านิยมการป้องกันการทุจริตความซื่อสัตย์สุจริต รังเกียจการทุจริตเป็นค่านิยมแห่งชาติ ข้อ 2 ร่วมมือในการสร้างการมีส่วนร่วมและเครือข่ายป้องกัน ปราบปรามการทุจริตในทุกภาคส่วน ข้อ 3 ส่งเสริมความเป็นอิสระ และสร้างประสิทธิภาพให้แก่องค์กรที่มีหน้าที่ตรวจสอบการทุจริต ข้อ 4 ส่งเสริมการสร้างมาตรฐาน จรรยาบรรณวิชาชีพแก่บุคลากรของหน่วยงานที่มีหน้าที่ตรวจสอบการทุจริต รวมทั้งการเสริมสร้างความรู้ทักษะและจริยธรรมแก่บุคลากร
จากคลิปวิดีโอข้างต้น หลังจากนี้เราจะมาทำแบบทดสอบหลังเรียนกันนะครับแบบทดสอบหลังเรียนข้อที่1นะครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมีความสำคัญอย่างไร กอไก่ เป็นกฎหมายเกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศ ขอไข่เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของประชาชน คอควายเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศงองูเป็นข้อตกลงระหว่างพรรคการเมือง นะครับ คำตอบข้อนี้คือ เป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ ข้อ 2 ข้อใดคือหน้าที่ของประชาชนตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย กไก่ จ่ายภาษีให้เพียงหน่วยงานท้องถิ่น ขไข่ ปฏิบัติตามศาสนาที่รัฐกำหนด คควาย เข้าเรียนเฉพาะโรงเรียนของรัฐเท่านั้น งองู เคารพกฎหมายและปฏิบัติ ตามหน้าที่พลเมือง คำตอบข้อ 2 คือ งองู เคารพกฎหมายและปฏิบัติตามหน้าที่พลเมือง ข้อ 3 องค์กรใดทำหน้าที่ตรวจสอบ การใช้อำนาจฝ่ายบริหารตามรัฐธรรมนูญ กไก่ รัฐสภา ขไข่ ศาลรัฐธรรมนูญ คควาย รัฐมนตรี งองู สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในข้อ 3 นี้ คำตอบคือ ขไข่ ศาลรัฐธรรมนูญ ต่อไปคือข้อ 4 หลักการของรัฐธรรมนูญที่เน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนเรียกว่าอะไร กไก่ หลักอธิปไตยของพระมหากษัตริย์ ขไข่ หลักนิติธรรม คควาย หลักประชาธิปไตย งองู หลักอำนาจนิยม ในส่วนข้อ 4 นี้คำตอบคือ คควาย หลักประชาธิปไตย ข้อ 5 เหตุการณ์ในวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475 มีความสำคัญต่อพัฒนาการ ทางการเมืองไทยในด้านใด กไก่ เปลี่ยนแปลงระบอบ การปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นประชาธิปไตย ขไข่ เริ่มใช้รัฐธรรมนูญ ฉบับถาวรครั้งแรก คควาย มีการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีโดยตรงจากประชาชน งองู มีการจัดตั้งรัฐสภาสองสภา เป็นครั้งแรก ในส่วนของคำตอบข้อที่ 5 คือ การเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เป็นประชาธิปไตย ข้อที่ 6 ข้อใดแสดงถึงการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ในระบอบประชาธิปไตย กไก่ ประชาชนหลีกเลี่ยงการใช้สิทธิเลือกตั้งเพราะไม่เชื่อในระบบ ขไข่ การเคารพความคิดเห็นของผู้อื่น แม้จะเห็นต่างทางการเมือง คควาย ใช้สื่อออนไลน์โจมตีผู้ที่คิดต่างทางการเมือง งองู การรวมกลุ่มกันประท้วงโดยไม่ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ ในส่วนคำตอบของข้อที่ 6 นี้ ตอบ ขไข่ การเคารพความคิดเห็น ของผู้อื่นแม้จะเห็นต่างทางการเมือง ข้อที่ 7 ข้อใดต่อไปนี้เป็นตัวอย่างของการละเมิดสิทธิมนุษยชน กไก่ ให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียม ขอไข่ ห้ามแรงงานต่างด้าวเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา คอควาย ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีส่วนร่วมในกิจกรรมชุมชน งองู รณรงค์ไม่ให้ความรุนแรงในครอบครัว คำตอบข้อที่ 7 คือ ขอไข่ ห้ามแรงงานต่างด้าวเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา ข้อ 8 ข้อใดกล่าวถึงหลักการพื้นฐานของสิทธิมนุษยชนได้ถูกต้องที่สุด กไก่ เป็นสิทธิที่รัฐบาลจะมอบให้กับบางกลุ่มเท่านั้น ขอไข่ เป็นสิทธิที่สามารถเพิกถอนได้ตามนโยบายรัฐ คอควาย เป็นสิทธิที่มนุษย์ทุกคนพึงมีตั้งแต่เกิด งองู เป็นสิทธิที่ได้ใช้เฉพาะในประเทศประชาธิปไตย ในส่วนคำตอบของข้อที่ 8 นี้ ตอบ คอควาย เป็นสิทธิที่มนุษย์ทุกคนพึงมีตั้งแต่เกิด ข้อ 9 ข้อใดเป็นพฤติกรรมของประชาชนที่ช่วยกันป้องกันการทุจริตได้ดีที่สุด กไก่ เมินเฉยเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่รับสินบน ขอไข่ ให้ความร่วมมือในการปิดบังข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการทุจริต คอควาย แจ้งเบาะแสหรือร้องเรียนเมื่อพบเห็นการทุจริต งองู หลีกเลี่ยงการติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกกรณี คำตอบข้อที่ 9 คือ คอควาย แจ้งเบาะแสหรือร้องเรียนเมื่อพบเห็นการทุจริต ตอนนี้เรามาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับ ข้อที่ 10 ข้อใดต่อไปนี้ เป็นตัวอย่างของการมีส่วนร่วมของเยาวชนในการต่อต้านการทุจริต กไก่ หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมในโรงเรียน เพื่อไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว ขอไข่ ช่วยกันรณรงค์ให้เพื่อนๆ ไม่ลอกการบ้านหรือข้อสอบ คอควาย ใช้สื่อสังคมออนไลน์เผยแพร่ข้อข่าวลือเกี่ยวกับครู งองู บันทึกภาพเจ้าหน้าที่โดยไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริง คำตอบข้อที่ 10 คือ ขอไข่ ช่วยกันรณรงค์ให้เพื่อนๆ ไม่ลอกการบ้านหรือข้อสอบ